มีหลายคนครับ ถามมาว่า นาฬิกาโอโตเมติกรุ่นนี้ ทำไมผม ใส่ใส่ไปแล้วมันก็เดินหยุด ผมจับขึ้นมาเขย่า เครื่องมันก็ไม่ยอมเดินครับ เขย่าสิบยี่สิบรอบแล้วก็ยังไม่ยอมเดิน ทีนี้นะครับเราก็ต้องมาดูตัวจักรโอโตเมติกว่าทำงาน ใช้งานได้ไหมครับ ถอดถอดตัวจักรโอโตเมติกออกมาแล้วครับ ไขน็อตสองตัวครับ แล้วมีบางคนถามว่า อ้าว การจะถอดล้างเครื่อง จะปล่อยลานได้อย่างไรครับ ต้องถอดแผ่นนี้ออกมาก่อนครับ แผ่นจากโอโตเมติกตัวนี้นะครับ ยกขึ้นมานะครับ ระวัง จากตัวนี้จะดีดจะดีดหายไปนะครับ เพราะไอ้ตัวนี้มันจะเป็นสปริง หนวดกุ้งนะครับ คือต้องถอดตัวจากตัวนี้ออกมาซะก่อนครับ แล้วจึงแล้วจึงจะมาไข การไขลานต้องใช้ไขควงตัวนี้ครับ หมุน หมุนตัวนี้นะครับ จะมาล็อกลานนะครับ เราเอาอะไรก็ได้ครับ จับตัวล็อกลานเอาไว้ จับตัวล็อกลานเอาไว้ ไม่ให้กลับมาล็อกครับ แล้วก็ปล่อยลานออก ปล่อยลาน ปล่อยลานออกครับ ทีนี้เรามาดูกันว่า ทำไม เขย่าแล้ว มีอยู่ อย่างหนึ่งคือตัวนาฬิกาโอเรียนรุ่นนี้นะครับ มันจะช่วยไขลานด้วยเม็ดมะยมไม่ได้นะครับเนี่ย ไขไปมันก็จะฟรีไปครับ ไม่เข้าครับ มันจะต้องไขด้วย ต้องให้ช่างนะครับ เปิดเอาไขควงครับ ไขตัวนี้ครับ หมุนตัวนี้เข้าไป แล้วถึงจึงจะเป็นลาน ถ้าเกิดว่าผู้ใช้นะครับ เขย่าแล้วลานก็ไม่เข้านะครับ ต้องมาให้ช่างตรวจครับหรือดูเองก็ได้ครับใช้กล้องขยายดู ตัวนี้จะเป็นจักรละเอียด automatic ครับ เขาเรียกว่าจักร automatic ตัวละเอียดครับ มันจะเป็นเฟืองเล็กๆอยู่ในนี้นะครับ เฟืองตัวนี้ มันก็จะเกี่ยวกับ หนวดตัวนี้ครับหนวดกุ้งตัวนี้ เมื่อเวลา เราเขย่าลูกตุ้ม ลูกตุ้มตัวนี้ก็จะแกว่งไปครับแกว่งวิ่งไปรอบๆแล้วจะไปลาก แล้วจะไปลากไอ้ตัว ตัวเนี้ย ตัวหนวดกุ้งตัวเนี้ย ดึงเข้าดึงออกดึงเข้าดึงออก ดึงเข้าดึงออกดึงเข้าดึงออกแล้วจะมี แล้วจะมี ขอเกี่ยว แหลมๆข้างละหนึ่งด้านครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวจะลองถอดให้ดู เขาเรียกว่าหนวดกุ้งนะครับ เห็นด้านนี้ไหมครับจะมีแหลมๆพุ่งตรงออกไปทางด้านหน้าครับ อันนี้จะเป็น แหลมๆงอลงครับ งอแบบนี้ครับงอเข้าตัวนี้จะงอออกครับ เมื่อตัวนี้จักรโอโตทำงาน เขาจะถีบ ขึ้นลงขึ้นลง และจะดึงตัวจักร automatic ตัวนี้นะครับ ให้หมุนไปรอบๆตัวนี้จะตัวถีบตัวนี้จะตัวดึง ถีบไปดึงไปถีบไปดึงไปตัวนี้จะหมุนไปรอบๆครับ การทำงานของเขาจะเป็นแบบ นี้เลยครับ เดี๋ยวก่อนนะครับวางลงไปใหม่ ปึ๊บวางไปปุ๊บตัวนี้ก็จะวาง วางลงไป กลางขอเกี่ยวตัวนี้นะครับ วางลงไปกลางขอเกี่ยวขอเกี่ยวก็จะดันขึ้นดันลงดันขึ้นจะถีบด้านนี้ขึ้น แล้วตัวนี้จะเกี่ยวด้านนี้ลงตัวนี้ก็จะหมุนไปรอบๆได้ครับ จะกลายเป็นลาน เพราะในการรุ่นนี้เราต้องเหวี่ยงด้วยลูกเหวี่ยงลูกตุ้มตัวนี้ครับ พอลูกตุ้มตัวนี้แกว่งมันก็จะถีบ คอไอ หนวดกุ้งตัวนี้ ดันตัวจักรให้หมุนไปครับแล้วจะกลายเป็นลานเข้ามา ตัวนี้จะทำงานด้วยการเหวี่ยงอย่างเดียวเลยครับไขลานไม่ได้เลยครับ วางหนวดกุ้งลงไปครับ ตรงหลักเล็กๆที่อยู่ตรงลูกปืนนะครับ แล้วใช้แผ่นทับ หนวดกุ้งครับทับเอาไว้อีกที ใส่หนวดกุ้งเข้าไปเรียบร้อยแล้ว ก็ใส่จักรละเอียดเข้าไปครับสอดเข้าไปทางด้านนี้ครับ สอดเข้าไป ให้ลงรูนะครับ แล้วจัดหนวดกุ้งเนี่ย หนวดตัวเนี้ย ให้ให้ง้างออกมาล็อกทั้งสองทั้งสองริมทั้งสองด้านนะครับ หนวดกุ้งให้เกี่ยวกับตัวจักรแบบนี้นะครับ เกี่ยวอยู่ด้านนอกทั้งสองด้านแบบนี้ครับ ตัวนี้อยู่ด้านนอกนี้ ตัวในนี้ตัวเกี่ยวก็อยู่ด้านในด้านนอกเหมือนกันครับ แล้วเราก็ คว่ำลง วางลงในตัวเครื่องครับหนวดกุ้งนะครับ เราต้องดูตอน ทางที่แหลมแหลมคม ว่ายังคมดีอยู่หรือไม่ ถ้าทู่ไม่คมต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ
สองวันกว่าจะได้ เออไปนอนสองวัน ผมไม่ได้ขึ้นมาตั้งแต่โควิดไม่ไม่ได้ขึ้นมาพี่เลย ได้สีดำมาด้วย สีดำก็มีสีดำ ที่เขาโดนที่เขาถูกหวยแล้วก็เลย
แล้วใส่ลูกตุ้มแล้วลองเหวี่ยงลูกตุ้มดูครับ เราจะขีดอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับ ขีดสัญลักษณ์สัญลักษณ์ว่าตัวนี้อยู่ด้านนี้นะครับ แล้วเหวี่ยงลูกตุ้มดู เมื่อเราเหวี่ยงลูกตุ้ม ลูกตุ้มจะกระจะแกว่งแบบนี้นะครับ แล้วมันจะต้องลากตัวจักรตัวนี้นะครับเข้าไปนะครับ เคยดูเคยดู ขีดสีแดงที่แต้มเอาไว้นี่นะครับ เราจะค่อยๆหมุนไป มันจะค่อยๆดึงตัวจักรสีแดงเข้าไปแล้วนะครับ เนี่ยเข้าไปแล้วทีละนิดทีละนิดครับ เมื่อเราเขย่า ตัวจักรตัวนี้ก็จะวิ่งเข้าไป เป็นลานเข้าไปครับ ถ้าใช้ได้นะครับหนวดกุ้งก็ดี จากออโตเมติกก็ดี ถ้าเราเขย่าอย่างนี้ไปสักสิบยี่สิบรอบ ตัว ตัวนาฬิกาก็ต้องเดินครับถ้าไม่เดินครับสองตัวนี้เสียครับสองตัวเนี่ยหนวดกุ้งหนวดกุ้งกับ จากออโตเมติกละเอียดตัวนี้นะครับ นี่เราเคยลองเราเคยเราลองหมุนดูนะครับคล้ายๆเราเขย่านี่แหละครับตัวนี้จะวิ่งเข้าไปแล้วนะครับ วิ่งทีละน้อยทีละน้อย จนหลบ รอบเข้าไปอยู่ด้านในแล้วครับ ครับเข้าไปแล้ว แล้วเราก็เขย่าเขย่าไปเรื่อยๆ เนี่ยเนี่ยออกมาอีกแล้วครับเนี่ย คือหมุนอย่างนี้แสดงว่าใช้ได้ครับจะเข้าทีละนิดเดียวครับเข้าไม่ใช่ไม่ใช่เข้าเยอะนะครับ ถ้าเราจะใช้งานเราต้องมาเขย่านะครับ เขย่าไปสักสิบรอบ สักสิบรอบเขย่าไปเขย่าไปนะครับ ลานก็จะเข้าไปแล้วก็จะทำการ ตัวจักรก็จะหมุนทำงานได้เลยครับ นาฬิกาโอเรียนโอโตเมติกรุ่นนี้ ช่วยไขลานด้วยมะยมไม่ได้ หากเราวางเอาไว้สองสามวันเครื่องจะหยุดเดินเราต้องเขย่าอย่างเดียวครับ เขย่าจนกว่ามันจะเดินนะครับ เขย่าแบบนี้เลยครับ จนกว่าเครื่องจะทำงานครับ พอเครื่องจะทำงานปุ๊บพอเครื่องทำงานได้แล้วก็ตั้งเวลาครับแล้วเราก็ผูกกับข้อมือไว้ครับ มันจะเดินด้วยกันเราใส่กับข้อมือเราไว้ จะเดินด้วยการสั่นสะเทือน